สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ NBT News ในช่วงของข่าวภาคเที่ยง วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 24 สิงหาคม 2566 นะคะ อยู่กับคุณวีรศักดิ์ขอบเขตดิฉันปัทมาพรหานชันชัย ส่วนล่ามภาษามือวันนี้พบกับอาจารย์ธิตารีเกี่ยวคุ้มภัยค่ะ
หลังจากหนึ่งในภาพประวัติศาสตร์ทางการเมืองบ้านเราเมื่อวานนี้
ค่ะ ค่ะ
หลังเคารพธงชาติ 18 นาฬิกา NBT เราเป็นแม่ข่ายถ่ายทอดภาพหนึ่งในประวัติศาสตร์ทางการเมืองคือการรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีโดยนายเศรษฐาทวีสินขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ ค่ะ
เต็มตัวนะครับเป็นคนที่ 30 ของประเทศไทยต้องบอกก่อนว่าณขณะนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ยังปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีเพราะอะไรเพราะว่าคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ย
ค่ะ
แม้จะรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วแต่ว่าภารกิจสำคัญต่อไปคือ 1. ตั้งคณะรัฐมนตรีที่ยังปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้คือยังไม่ได้ถวายสัตย์ปฏิญาณ
ค่ะ
และนอกจากนั้นยังไม่ได้แถลงต่อรัฐสภาด้วยว่า นโยบายของรัฐบาลที่จะบริหารงานในประเทศต่อไปนี้จะทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เลยมีทั้งท่านนายกพลเอกประยุทธ์นายกคนใหม่คุณเศรษฐาทวีสินนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ คือตามไทม์ไลน์ที่คุณวิษณุเครืองามให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวานนี้บอกว่าก็จะได้รัฐบาลใหม่เนี่ยในช่วงของปลายเดือนกันยายนนั่นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นณขณะนี้ก็ยังเป็นนายกลุงตู่ที่ยังคงทำงานกันอยู่นะคะเพราะว่าหลายคนก็สอบถามเหมือนกันว่า
ฮะ
เอ๊ะ ในช่วงที่ผ่านมาอย่างเมื่อวานนี้เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยครั้งสุดท้ายหรือเปล่า ท่านก็ไม่ได้ตอบว่าอะไรนั่นหมายความว่าใช่ค่ะ
จะยิ้มยิ้ม
สัปดาห์ต่อไปก็จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีกันต่อ เพราะว่ารัฐบาลใหม่อย่างที่บอกไปปลายเดือนกันยายนนี้ และที่สำคัญอย่างที่เราเห็นกันในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งนะคะเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาก่อนการที่จะเลือกตั้งเนี่ย
ยังไง ครับ
แต่ละพรรคการเมืองเนี่ยเขามีการนำเสนอนโยบายต่างๆเยอะแยะมากมาย แต่ว่ามีอีกหนึ่งนโยบายที่พอเขาเปิดตัวมาปุ๊บเนี่ยนะเสียงฮือฮากันโอ้โห
โอ้
ค่อนข้าง
ว้าว
ใช่ค่ะ
ฮะหลายเสียง
ใช่แล้วบางคนก็ตั้งคำถามอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะนโยบายนี้เนี่ยจะทำได้จริงหรือเปล่ามันเป็นเงินดิจิทัล
กับ ยังไง
10,000 บาทนั่นเอง
แต่ว่าตอนนี้พอเพื่อไทยเนี่ยมาจัดตั้งรัฐบาลนะ
ค่ะ
เริ่มมีคนออกมาพูดเรื่อยๆว่า Digital Wallet 10,000 บาทเนี่ยจะเริ่มได้เมื่อไหร่ก็ทางด้านของเพื่อไทยบอกว่ามกราคมหรือว่าช้าสุดจะไปเมษายนแต่
ค่ะ ค่ะ
พี่มิตรมิจฉาชีพนำหน้าไปไกลเกินกว่าที่นโยบายเพื่อไทยคนที่ทำนโยบายเขาจะใช้อีกด้วยซ้ำ
ใช่ คือเขายังไม่แถลงนโยบายต่อที่ประชุมรัฐสภาหรือว่าแถลงนโยบายเอาง่ายๆเลย
กับ
ตอนนี้เขากำลังฟอร์มทีมกันอยู่ ยังไม่รู้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยนะคะที่มาร่วมจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเป็นรัฐมนตรีนั่งเก้าอี้อะไรที่ออกมาก็ตามโผต่างๆที่สื่อต่างๆเขามีการจัดทำเอาไว้
กับ
วันนี้จนถึงวันนี้ยังไม่ชัดเจน แต่ต้องบอกว่าพี่มิตรเนี่ยพี่มิตรฉาชีพเนี่ยนะ
โอ้
ทำงานล่วงหน้าก่อนพี่นิดนายกนิด
กับ อ๋อพี่มิตร
นายกเศรษฐา
ทำงานก่อนพี่นิด
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เขามาเลยนะคะอันนี้ต้องฝากไปบอกเลยนะคะว่าเขามาในรูปแบบของ SMS เขาบอกเป็นหน่วยงานของรัฐนะมีแอปพลิเคชันในส่วนของกระทรวงมหาดไทยอะไรประมาณนี้ค่ะบอกว่าเนี่ยคุณเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับเงินหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ถ้ามีสิทธิ์ให้กดตามลิงก์นะคะอย่าไปกดอย่างเด็ดขาดนะคุณผู้ชมนะถ้าเกิดว่ากดไปแล้วเขาให้ดาวน์โหลดอะไรต่างๆออกมาเนี่ย
อืม ครับ
เงินในบัญชีของเราอาจจะถูกดูดออกไปเพราะอะไรรู้ไหมคะ
หมื่นไม่ได้แต่ทีเนี้ยแหละเสียหนักกว่าหมื่นอีกนะ
ใช่ค่ะก็คือตอนนี้ทางในส่วนของพรรคเพื่อไทยวันนี้ต้องออกมาแถลงเลยในส่วนของทีมโฆษกเลยนะว่า
ครับ ยังนะยังนะ
เขายังไม่มีการดำเนินการใดๆเพราะว่าฉะนั้นระวังเรื่องของมิจฉาชีพเอาไว้ให้ดีนะคะ
ครับ ก็อย่างที่บอกว่าไทม์ไลน์อย่างที่เชอรี่เราไล่ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันณขณะนี้เนี่ยนะครับตอนนี้พลเอกประยุทธ์ก็ยังคงทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี
ค่ะ ค่ะ
อย่างเมื่อวานก็ประชุมเจ็ดเสือกลาโหม
ค่ะใช
นะครับ
่
เลือกแต่งตั้งผบ.ทบ.ต่างๆซึ่งก็ตอนนี้พอถ้าได้ครบหมดแล้วก็จะต้องทูลเกล้าทูลกระหม่อมและทรงลงพระประมาภิไธยต่อไปขณะที่พรุ่งนี้เขาบอกก็ต้องจับตามองที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะนั่งหัวโต๊ะประธานกตร.
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
พิจารณาตำแหน่งของผบ.ตร.ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่กันยายนนี้ก็จะเกษียณอายุราชการพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสใครจะมารับหมายต่อ
ค่ะ เห็นสื่อบางสื่อก็สำนักเขาก็มีการตั้งโพลสำรวจอะไรกันแล้วแล้วก็บางคนก็บอกรู้แล้วใครได้เป็นผบ.ตร.แต่ยังไงก็แล้วแต่ติดตามในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันเพราะว่านายกเองก็เป็นประธานในการประชุมด้วยนะคะสำหรับตำแหน่งผบ.ตร.แล้วก็ในช่วงนี้ก็จะมีอีกหลายกระทรวงทีเดียวทั้งตำแหน่งอธิบดีตำแหน่งปลัดในหลายกระทรวงที่สำคัญอย่างเช่นเลยนะคะที่หลายคนจับตามองก็คือกระทรวงมหาดไทยก็จะเกษียณอายุราชการหลายตำแหน่งเช่นเดียวกันโดยเฉพาะระดับ
ครับ โอ้ ฮะ ยังไง โอ้ใช่ ครับ
C9 C10 ขึ้นไป
ครับติดตามได้ใน
นะคะ
NBT News ภาคเที่ยงวันนี้แต่ที่แน่ๆอย่างที่บอกไปว่า
ค่ะ
บ้านเราตอนนี้นายกรัฐมนตรีสองท่านนะ
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์กับ คุณเศรษฐา
ค่ะ
นะครับนายกเก่ายังบอกอย่าเพิ่งบอกว่าเก่าเลยก็ยังเป็นนายกอยู่นะ
ยั งเป็นนายกอยู่ค่ะ
ฮะแต่นายกใหม่วันนี้จริงแล้วทำเนียบไม่มีอะไรนะเงียบๆผู้สื่อข่าวทำเนียบก็ส่งบอกว่าโอ้โหนี่เงียบๆมาก
อืม อืม ค่ะ
แต่ปรากฏว่าสายๆเท่านั้นแหละคุณผู้ชมครับ
อืม
นักข่าวทำเนียบแตกตื่นกันเลยโอ้จะมีหมายพิเศษ
เอ๊ะ ค่ะคือรถอะไรไม่ค่อยจะคุ้นเลยเขาบอกว่าเป็นอัลพาร์ดสีดำหมายเลขทะเบียนอะไรนะคะ
ฮะ 1127 ของ
อืม เป็นรถใครคะ <laughs>
คุณเศรษฐาทวีสินไม่ได้ใบอะไรนะ
อ๋อ
1127เพราะช่วงนี้ก็บอกเลขเยอะแล้วตั้ง้แต่คุณทักษิณกลับเนี่ยนะฮะทั้งเครื่องบินซีรีส์ต่างๆมาเต็มไปหมดเนี่ยนะวันนี้
โอ ค่ะ อ๋อ
นายกคนใหม่คุณเศรษฐาทวีสินเข้าทำเนียบครับ
อืม ค่ะค่ะ
หลายคนก็บอกเอ๊ะเข้าทำเนียบไปทำอะไรเอ่ย
อืม
จะมีการพูดคุยกันจะอะไรยังไงจะแถลงเป็นทางการไหมแต่ที่แน่ๆภาพที่เห็นก็คือว่าเข้าทำเนียบรัฐบาลแล้วก็ตรงขึ้นไปห้องของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
ค่ะ
เนี่ยครับภาพดูภาพบรรยากาศช่วงเช้ากันก่อน ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็ เดินทางเข้าปฏิบัติหน้าที่ที่ทำเนียบรัฐบาลตามปกตินะครับโดยที่ทำเนียบก็ยังคงบรรยากาศเนี่ยนะเขาบอกว่าช่วงนี้อาจจะเหงาๆไปบ้างนะครับท่านเองก็นั่งรถประจำตำแหน่ง
ค่ะ
ที่นั่งดูปกติทะเบียน29นะของท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าตอนนี้
ค่ะ
เนี่ยภาพคุณเศรษฐามา
ค่ะนี่ลงจากรถมาแล้วค่ะ
นี่ฮะเอาผ่านอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลแล้วขึ้นไปที่ ห้องของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับต้องบอกก่อนนะว่าตอนนี้นะเห็นทะเบียนไหม
ค่ะ1127ใช่ไหมคะ
1127 ใช่ครับพลเอกประยุทธ์เมื่อสักครู่นั่งรถเบนซ์ประจำตำแหน่งมานะครับก็
ค่ะค่ะ
11 นาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยฮะคุณเศรษฐาก็เดินทางพบพลเอกประยุทธ์เป็นการส่วนตัว คาดกันว่านักข่าวบอกนะก็คงมากราบสวัสดีผู้ใหญ่แล้วก็ขอรับคำแนะนำเพื่อการทำงานต่อไปครับตอนนี้มีรายงานข่าวแล้วนะว่า คุณเศรษฐาเดินทางกลับแล้ว
ค่ะ
นะครับขณะที่ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับเมื่อช่วงของ 7 โมงเช้าที่ผ่านมาเพจของ Facebook ศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีพีหมอกก็ได้โพสต์ภาพพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมพร้อมกับข้อความว่าวันนี้ในอดีตเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2557 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 29 ของไทยมิน่ารถเบนซ์ประจำตำแหน่งเลยทะเบียน 29 ไง
อ๋อนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะช่วงเวลาที่ใกล้ๆกันแต่ว่าคนละปีนั่นเองนะคะ
ครับ ฮะ ใช่
อย่างที่พี่ป๋องบอกไปเมื่อสักครู่นี้คุณเศรษฐาเนี่ยมาเข้าพบกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยสักประมาณชั่วโมงนิดๆชั่วโมงเศษๆนะคะ
ฮะ
แล้วก็ในขณะนี้ก็เดินทางออกจากทำเนียบรัฐบาลแล้วแล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะคะ
ครับ
ก็น่าจะมีความคืบหน้าในเรื่องนี้เดี๋ยวต้องดูกันเพราะว่าเราก็ส่งทีมข่าวของเราไปติดเกาะติดกันอยู่ที่พรรคเพื่อไทยด้วยนะคะ
ฮะ